ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเองชื่อนนท์ วันนี้เป็นวันที่ผมเนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีน ซึ่งวัคซีนตอนนั้นก็คือไฟเซอร์ และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูสถานการณ์ของผมว่า ผมเองเนี่ย ถ้าฉีดไฟเซอร์ตัวผมเองจะมีอาการหรือผลข้างเคียงแต่อย่างใด ผมลงทุนไปตั้งแต่เช้า ก็คือ7 โมง เวลาที่ผมไป เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าใครไปก่อนก็ได้ก่อน ซึ่งนั่นก็จริงอย่างที่ว่า แล้วเราไปดูสถานการณ์ที่ผมเจอกัน โอเค let's go ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนของผมกันแล้วนะครับ ซึ่งนี่เป็นทางเข้าหน้าโรงเรียน ก็จะ รู้สึกถึงความที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่งจริงๆมีทางที่ไปได้เป็นทางแบบปกตินะ แต่พวกผมเลือกที่จะเดินเข้าป่าแทนเพราะว่า แกบอกให้ไปเอาที่หอประชุม ซึ่งทางนี้มัน รู้สึกใกล้กว่านิดนึง ผมก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้กัน จริงๆ พวกเราก็เริ่มที่จะคิดได้แล้วนะครับว่าทำไมพวกเราถึงมาทางนี้กัน เพราะว่าทางนี้มันค่อนข้างที่จะเปียกชื้นเนื่องจากที่ฝนมันตกนะครับ ช่วงประมาณตี 4ตี 5ตอนเช้าๆก็ ตกลงมานิดนึงก็เลยทำให้ทางมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเปียกนะครับ พวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละโอเค เดี๋ยวไปดูในหอประชุมกันนะครับ
เก้า
กูว่าเขาซั่วมากกว่าที่เดินลัดมา เขาขึ้นมาเร็วนะซู ได้จัดคักๆกูเบิ่งส่งนี่
ดูอนาคต
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หอประชุมของโรงเรียนเรานะครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้จัดโต๊ะซะแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ขี้เกียจ ก็เลยไม่ได้ไปจัดช่วยคนอื่นครับ ก็เลยมานั่งสาวผมนั่งแอคหล่อเอ้ยไม่ใช่ครับ ก็คือสิ่งที่ว่าเราทำก็การนั่งเล่นเกมครับ แล้วก็รอ รอ รอไปเรื่อยๆครับผมไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ ตอนนี้จริง ๆ ก็มีเหมือนกันก็คือจัดโต๊ะนั่นแหละ แต่ผมไม่ทำนะครับ โอเค ก็นี่คือบรรยากาศรอบๆตัวผมนะครับ อาจจะถ่ายไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ ขี้เกียจแล้วก็ค่อนข้างที่จะอายนะครับในการถ่ายกล้องนะครับผม และนี่คือเอกสารการรับรองว่าเราเนี่ยจะได้ฉีดไฟเซอร์ ซึ่งผมไม่สามารถถ่ายให้มันชัดๆดูได้เนื่องจากมีข้อมูลส่วนตัวของผมค่อนข้างมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าจะมีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเอกสารของทางโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันให้กรอกอะไรบ้าง ก็จะมีหลายอย่างนะครับ แต่ส่วนมากคุณหมอก็จะทำการกรอกให้เรานะครับ ซึ่งบางสิ่งที่เรากรอกเองก็จะมีชื่อเรา วันเดือนปีเกิดแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มีของผู้ปกครองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี พวกจะพูดยังไงดีแล้วก็มีเขียนชื่อแล้วก็เขียนบัตรประชาชนแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีความดันนะครับมีน้ำหนักส่วนสูงครับ นอกนั้นหมอก็จะกรอกให้เราเองนะครับทุกคน อย่างที่ว่านะครับสำหรับโรงเรียนของผมก็ใครไปก่อนก็จะได้ก่อน แต่โรงเรียนอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคิวจะเป็นอย่างนี้ไหมนะอาจจะตามเลขที่หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ของโรงเรียนนะครับแต่ผมเนี่ย เป็นถ้าใครไปก่อนก็จะได้ก่อนครับไม่ได้เกี่ยวกับชั้นปีหรือมนะครับซึ่งผมเนี่ยได้คิวที่13ครับ โอเคทุกคนก็จะมีเหตุการณ์ต่อๆไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่รอมาได้สักพักเราก็จะขึ้นรถกันแล้วนะครับซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศในรถนะครับผม
ของชีวิต ไม่เป็นไรมีข้าวกูกินข้าวมื้อสุดท้ายแล้ว
ยังไม่น่าจะวันสุดท้ายหรอกมั้ง ถ้าถามผมในรถตอนนี้ก็น่าที่จะเสียงดังมากเลยนะทุกคน แต่แบบว่าทุกคนก็รู้สึกพูดเล่นๆกันไปว่าแบบกลัวตายกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนในรถแต่ละคนตอนนี้รู้สึกถึงความสดใสและความร่าเริงนะครับ ก็ชิวๆกันไปนะครับทุกคน และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ รอที่จะทำการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ รอทางคุณหมอที่จะเตรียมเอกสารเตรียมอะไรต่างๆนะครับผม และแล้วจะได้ฉีดกันแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องที่จะทำการฉีดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่กล้าที่จะถ่ายอะไรมากขนาดนั้นนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะขึ้นเขียงกันแล้วนะครับทุกคน ไม่ใช่ได้เวลาที่เราจะฉีดกันแล้วนะครับ โอเคเราไปดูสภาพตอนที่เราฉีดเสร็จกันนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมลืมถ่ายไฮไลท์อย่างหนึ่งนั่นก็คือ การฉีดวัคซีนเฮ้ยผมลืมไปได้ยังไงนี่ขนาดตอนนั้นผมยังแบบตกใจตัวเองว่าทำไมผมถึงลืมกันนะ สภาพของเราตอนนี้ก็รู้สึกไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับปกติไม่มีอาการเวียนหัวไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้หลังจากฉีดเสร็จมาสักพัก และนี่คือเวลาที่ครบหลังจากที่เราฉีดวัคซีนซึ่งเราจะสามารถกินข้าวได้ทำอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ตามใจเรานะครับ และตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะหิวข้าวมากเลยนะทุกคนแต่ผมก็รอนะครับรอจนกว่าจะครบ นาทีที่ผมต้องออกไปนะครับซึ่งก่อนที่เราจะออกไปนะครับผมก็จะได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัดความดันนะครับผมนิดหน่อยก่อนที่จะไปรอในห้องที่เขาเตรียมไว้นะครับแล้วก็ออกไปสู่ภายนอกชิวๆกันนะครับทุกคน และแล้วผมก็ได้ออกมาถึงโลกภายนอกนะครับผมและสิ่งที่ผมต้องการสิ่งแรกนะครับผมก็คืออาหารซึ่งผมก็เห็นร้านค้าที่แกขายขนมนะครับเป็นกล่องละ20นะครับผม แกขายอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อก็มาซื้อได้นะครับโรงพยาบาลนาว่าและนี่ก็คือสิ่งที่ผมซื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือขนมจีบนะครับผม เพื่อที่จะ ไม่ทำให้เราหิวก็ต้องกินไว้เยอะๆนะครับหลังจากที่เรา ฉีดเสร็จนะครับผม จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าคุณหมอเนี่ยให้กินข้าวได้หรือเปล่านะครับ ให้กินได้เลยหรือเปล่า แต่ผมหิวมากๆนะครับ เนื่องจากที่ข้าวเช้าผมไม่ได้กินนะครับ ผมเนี่ยตื่น7โมงแล้วก็ไปโรงเรียน7โมงเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ Go home ไป ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่รถกันแล้วนะครับ เราเตรียมตัวที่จะกลับไปโรงเรียนกันนะครับ ทุกคน โอเคครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ ทุกคน และแล้วตอนนี้ก็ถึงที่โรงเรียนแล้วนะครับ ผมก็กินอาหารกินอะไรเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่า อยากถ่ายก็หยิบขึ้นมาถ่ายเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเวียนหัว ไม่ได้รู้สึกถึงผลอาการข้างเคียงใดๆนะครับ ก็เลยพูดกับเพื่อนว่า เฮ้ยทำไมมันชิลจังเลยวะทำไมมันไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยนะ ทั้งที่ผ่านมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ ไม่คิดว่าจะมีผลข้างเคียงมา และแล้วนะครับ ผมก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อนกันนะครับ ทุกคน แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงไปบ้านเพื่อนก็จริงๆ ปกติผมก็จะพากันไป เล่นบ้านเพื่อนแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมกินข้าวผัดที่บ้านเพื่อนนะครับ ผมก็กินข้าวกลางวันกันนะครับ แล้วมันก็มาครับนั่นก็คือผลข้างเคียงนะครับ ซึ่งจะมีอาการเวียนหัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็จะมีแบบรู้สึก มึนๆรู้สึกแบบอยากนอนอะไรอย่างนี้นะครับ และสิ่งที่ผมทำนั่นก็คือการกินยาพารานะครับ ซึ่งคุณหมอได้บอกไว้ว่าถ้ามีอาการปวดหัวอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆก็กินยาพาราได้เลย หรือว่ากิน รอไว้ได้เหมือนกันครับ กินแบบกินประกันไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคน
ก็ กราบสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ แม่งตอนนี้ผมอัปเดตอาการที่หลังจากที่ผมไปฉีด วัคซีนไฟเซอร์ครับ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ แต่ก็ยังมีผลข้างเคียง เช่นตอนนี้นะครับผมเริ่มที่จะมึนหัว แล้วก็มีอาการเหมือนที่จะเป็นไข้นะครับ แต่ตัวผมไม่ได้ร้อนหรือว่าไม่ได้มีอาการอย่างอื่นออกครับ ณตอนนี้นะครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คเวลาก่อนแป๊บนึง ไม่รู้สิ ซึ่งผ่านมาแล้วผมฉีด ตอนนี้ผ่านมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็ มีอาการออกมาแล้วนะครับ ก็จะมึนๆหัววันตอนเพื่อนๆเป็นไข้ก็จะอาการประมาณนั้นนะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะง่วงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะดู YouTube อีกสักนิดแล้วก็ถ้าหลับก็จะหลับไปเลยนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมาอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วอาการจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเราไปกันแล้วทุกคน บ๊ายบาย
ซึ่งตอนนั้นผมก็ง่วงมากเลย แล้วก็เข้านอนกันไปนะครับ และแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะนอนเยอะมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ากลางคืนผมก็นอนเหมือนกัน แต่ผมหลับไปเต็มๆถึง 4 ชั่วโมงโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับแบบ จริงๆผมพยายามที่จะปลุกตัวเองให้แบบว่าตื่นขึ้นมาเร็วๆนะครับ แต่มันก็ไม่ไหวนะครับ เพราะมันง่วงมากเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างอื่นไว้นะครับ ทุกคน และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ ผม ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ โอ้ ผมลืมอีกบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาการข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งที่ผมเป็นนั่นก็คืออาการเจ็บไหล่นะครับ ตรงไหล่ที่เราฉีดก็จะมีรู้สึกความเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จริงๆ ผมมีสิ่งที่อยากจะพูดนิดนึงก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือ ใครที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าอาการข้างเคียงก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าครบ 7 วันอีกทีผมจะมาอัปเดตอาการว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกต่างจากวันแรกไหมมีอาการเป็นยังไงนะครับทุกคน และสำหรับใครที่กลัวเข็มนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ต้องกลัวนะครับน้องๆ มาดูหน้าตาหล่อเหลาของพี่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนก่อนก็ได้นะครับ เอ้ยหยอกนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็รู้สึกเจ็บแป๊บๆนิดเดียวนะครับทุกคนนิดเดียวจริง ๆ นะครับ ซึ่งสำหรับที่ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ที่สั้นๆนะไม่ยาวอะไรมากเอ้ยก็ยาวแล้วนี่หว่า10 นาทีละโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จากลากันแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยจริงๆ ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมอัปเดตสิ่งที่ผมทำไปครับ ก็คือผมไม่ได้นอนบ้านเพื่อนนะครับ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมกลับมา ที่บ้านตัวเองมานอนที่บ้านตัวเอง ซึ่งผมไม่สามารถเอาคลิปเสียงอันนี้ไปไว้ข้างหน้าได้เนื่องจากความผิดพลาดของผมเองนะครับ เลยใส่แฮชแท็กมาท้ายคลิปแล้วกันปอลอนะครับ นอนบ้านตัวเองนะฮัลโหล